นี่ทุกคนตอนนี้น้องดาวสิค่ะลองขับรถพอแล้วว่าสิขับได้บ่
พอแล้วมีคาดครับครั้งแรก
อ่าฮะอหย่างก็ ขับเป็นสุบบ่
รถไหนมีค่าน้องดาวบ่เคยขับน้องลองขับเบิ่ง
ดาวสิลองขับรถพอ
โอ้ บ่ได้นะ
บ่ขึ้นนำเด้อยาน
ย่างไปวะ
อืม
ก็แล้วแต่
ว่าสิไปเหือนกิกน้องดาวเอารถบ่ขึ้นเดี๋ยวได้พาล้มบ่
ไปขึ้น ขึ้น ลง
บ่
เดี๋ยว
บ่ขึ้น ติดให้ได้ก่อนได้ไหม เฮ้ย
มาขึ้น
บ่ขึ้น บ่ขึ้นเดี๋ยวได้พาล้ม บ่ขึ้นเดี๋ยวได้พาล้ม
มาใช้
เออ
ไปลงมาเด้อ
อย่าล้มเด้อ อ้าว ไปแบบสบายสบายเฉยแต่รถนะคะสีสูง <laughs> ไปพุ่นละ กิ๊กชวนไปกินส้มอยู่เหือนเอาเฮ้ยได้เฉย ท้องฟ้ามื้อนี้งามงาม <laughs> เฮ้ย วันนี้แบบหน้าสดแบบสดสดสดแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ท้องฟ้ามื้อนี้งามแฮง เดี๋ยวสิไปหากุ๊กกิ๊กน้องกิ๊ก ไปกินส้มมากมากอย่างก็แบบมากน้อยๆนะ <coughs> ฮ้อน <coughs> เฮ้ยรถรถมอดเมื่อกี้เนาะได้ยินเสียงมันติดไมค์ ได้รถมอดแล้วก็ติดไมค์แน่นอน ยังสิกลับมา เพื่อ กลับมาอย่างน้ำมันหลายวะ บ่ บ่ ได้เที่ยวไปน้ำมันบ่แม่นถึกๆขี้ลิ้นอยู่อ้อยนางไงน่ะ บ่ โอ้ยน้ำมันพอสิหมดแล้วบัดนี้นะบ่ขึ้น ไปเร็ว เมื่อกี้ไปห้องใส่กับบูแหละแล้วก็กลับมา กลับมาทำไม <laughs> น้องด้า เฮ้ยแบบอหย่างวะขับครั้งเดียวได้เลย เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม ร้อนมากตอนนี้ก็ใกล้ช้อนเลยด้วย <laughs> รถมอดแล้วได้เหมือนกันนะ รถออกน้ำมอดแล้วได้นะ ทำไม ใส่ นี่ใส่เอาฮอดแล้วอ่ะ มันได้ฮอดแล้วขึ้นว่ารถมอดสะดอก เดี๋ยวไปเจอกันยังไงน้องกุ๊กกิ๊กกันเนาะตอนนี้ก็ใกล้ชิฮอดละ
ชาวบ้านต้องจดจำ
อะไร
ย่างเอา
<laughs> เดี๋ยวสิล้ม ใส่กิ๊กฮอตขั้นตอนเด่นแล้ว
ล้มมาเดี๋ยวเคยขับแต่โรงเรียนมา
โนจ้ะ นี่น้องกิ๊กเป็นคนแต่งเจ้า
รับรองว่า
นับมองว่า เข้าห้องน้ำ <laughs> เข้าห้องน้ำแน่นอนติกิ๊กโอ้ย
เซี่ยวก็เซลเซี่ยว เซี่ยวเด้อมึง
ไอ้นี่นะไอ้กิ๊ก
เสื้อซ้ำมือขาด
ใส่สามมือ เมื่อกี้อะอย่างเหรอสิไปลักใส่เขาเหรอถึกถึกใส่ของแม่ตัวเอง อืม
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เฮ้ยหมากอย่างก็หมากอันนี้น้อยนะ
มากอันเดียวแล้วอะมักส้มซอย
หมากส้มซอยบนหมากหวานซอยแล้วสอง คุณนะคุณนะ
ล้างอ่างกบน่ะ
อุ้ย
เป็น
หมากอันนี้
ใครกินแล้วต้องตาย
ใครกินแล้วต้องตายบุกินแล้วเสร็จแล้วเหรอ
อ่างกบอยู่สุด มันเดือดสู้อ่ะ
อ๋อ
เอาเลี้ยงไว้มึงเอาดาวกูรู้สึกว่าตัวเอง
ลิ้นเยือนนะเนาะเขาดาวนะเฮือนตัว
แต่ในช่วงนี้นะ
ไอ้เก๊
แอนกูนี่
แอดมาแอดมา ชื่ออ้าวอย่างว่าสิไปทางนี้ เอาอย่าง เอาไปได้ไหม เดี๋ยวอื้อหือน่าอร่อย จากบุหูโอ้สิบหน่วยกินบ่หมดแล้วนะ
คือมื้อนั้นตัวไอ้ดาวเอาจากสิบไปหน่อยเอามา
เอามาแท้ หลอกง่ายอ่ะ
คนจริงจัง
มันต้องว่าลิ้นจริงจังสิวะ
ภาวนาตอนได้บิดไปเวียก
อู้ ซีมเอามาน้อยๆติ เที่ยวได้
มันจะเอ็ดเธอเบิ่งเด้อ
อ่าเฮ็ดให้เบิ่งไหม
อย่าซิมไล่คนเด้อ
<laughs>
แซ่บเพิ่ก็บอกกูเศร้าเศร้าเศร้า
หืม สาวอย่างไม่ได้บอก อู้เป็นพวงไว้เลย อืมแซ่บแซ่บบ่หรือส้ม
ค่ะ
แซ่บ นี่ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินส้มก่อนนะคะบ๊ายบาย <coughs> เล็กน้อย ว้าน้องดาเอาหมักพุกมาฮะ
ดิมามาแท้กันดิ
จักหน่วย
สองสี่หกหน่วย เข้าไปที่ฝ่ายเลยเนาะ
กลับไปเอาตัว <laughs> ผม พอแล้วที่บ่เดี๋ยวกินบ่เมื่อแต่มากนี่ก็บ่ได้หลาย
เอาไอ้ดิไอ้ได้ยังว่าเอาอีกละ ไอ้เราก็ประเสริฐเก่งสุด
<laughs> ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยจ้ะ
ไอ้นั้นก็ทำจริงซะด้วย
อันนี้ก็ประสดเก่งซะด้วยเหรอ
อันตอนมือเห่า
โอ้ มีดมาอยู่อ่ะ โอ้
เฮ้ยตอนนั้นมือห่อเขาสร้างหนนะมัน
หนึ่ง เออ
ถึงมือวันอันเดียวก็
เรียบร้อย
เนาะ
อืม
ฟังเพลงกันนั้นละล้วนกันดิ
เพลงอย่าง
ซะเข้าประดับดินเยี่ยเดินเดินนะ
หลอนเลยตัว
นะเป่าซองหน่อยก่อนเนาะ
โอเคบอกเลย
กูให้ลำเปิดเพลง
เอ้ยมีก่อน โอ้ยแห้งร้อนนะนาง
กูอยู่นะกูฮ้องจนกูว่าว่าอย่าเปิดแค่สมัครเทวะ
ไผ่เปิด
นี่ กูบอกว่าอย่าเปิดเด้อ พอมึงเห็นแล้วค่อยเปิด
เออ
กูแค่อ้อมหาเลยอะ แต่ยานเทโกสู
แม่ในเพลงไงเนาะเพลงปฏิญาณเหรอ
เปิดถ้ากูฟังกูจ้ามันกูเครียดมาเครียดจุดให้
โอ้โห
ไฟบ่ได้กูทุบตัว ไฟนุ่มนิ่มคุณแหละกูดังไฟบ่ได้กูอัด
โอเคเกียงเรียบ เมื่อหนูเมือ อ่ะเอ้ย เอ้ย สอนได้เสย กลับบ้านเรา ตอนนี้ก็กลับงานแล้วน้องได้พูดแล้ว ให้ทุกคนไปเจอกันอยังงานเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ชิประมาณนี้เลยน้องดีมก็ได้ไปกินส้มเรือนกิ๊กน้องกิ๊กและน้องด้านขับรถพอแล้วแบบ เฮ้ยหาได้ขับได้แบบ แบบ ขับได้ อันนี้แบบพอแล้วไป ซื้อ ซื้อมาใหม่เนาะนี่แหละ อ่า เพราะว่า รถอ่าพอแล้วอยากได้ตีนรถที่แบบมันสูงว่าซั่นพอแล้วก็เลยไปซื้อมาใหม่นะมื้อนี้น้องดิมก็ไปกินส้มมีค่ะน้องกิ๊กเนาะก็ แบบมากอันน้อยๆอ่ะมันสิเอารสชาติแบบฝาดฝาดๆส้มๆอืม นี่ทุกคนแล้วก็ได้ลิ้นน้ำน้องกิ๊กแล้วก็มาเงินโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องได้ด้วยนะคะแล้วคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมและน้องได้ให้คลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ